ก่อนที่จะได้บรรยายธรรมวันนี้ก็ขอปรับความเข้าใจ แด่ท่านนักปฏิบัติธรรมทั้งหลาย คือธรรมะ ที่นำมาบรรยาย ทุก วันทุกวัน ตลอดไตรมาสพรรษาสามเดือนนั้น เป็นธรรมะที่ท่านทั้งหลายได้เคยประพฤติปฏิบัติมาแล้ว เป็นส่วนมาก เหตุนั้นหากว่าท่านครูบาอาจารย์ที่เคยประพฤติปฏิบัติมา ได้ฟังซ้ำๆซากๆจนเกิดความเบื่อหน่ายจนเชยอะไรทำนองนี้ ก็ขอได้เมตตาธรรม แด่บรรดาลูกศิษย์ลูกหาที่บวชใหม่ เพราะธรรมะที่บรรยายนั้นส่วนมากก็ มุ่งไปทางผู้ที่บวชใหม่จะเป็นส่วนมาก เพราะเราทั้งหลายผู้ที่เป็นครูบาอาจารย์เคยได้ประพฤติปฏิบัติเคยฟังมาแล้ว ก็ถือว่าเป็นการสงเคราะห์อนุเคราะห์แก่ลูกศิษย์ลูกหาที่บวชใหม่ สำหรับวันนี้ จะได้นำธรรมะเรื่องของหายากสี่ประการมาบรรยาย ของหายากสี่ประการนั้นคือหนึ่งมนุษย์สภาโวจะทุลโภ การที่ จะได้เกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์ เป็นสิ่งที่ยากนักยากหนา เพราะเหตุอะไรเพราะเหตุว่าการที่จะมาเกิดเป็นมนุษย์ในนั้นในภพก่อนชาติก่อน ต้องได้บำเพ็ญมนุษยธรรมให้สมบูรณ์เสียก่อนแล้ว จึงจะสามารถมาเกิดในภพนี้ชาตินี้เป็นมนุษย์ได้ และขอให้ท่านนักปฏิบัติธรรมทั้งหลายได้เข้าใจว่าคำว่ามนุษย์กับคนนั้นไม่เหมือนกัน คำว่าคน พอดีเรามาถือปฏิสนธิในครรภ์ของมารดาเขาก็เรียกว่าคนแล้ว คลอดออกมาเขาก็เรียกว่าคน เจริญเติบโตขึ้นมาเขาก็เรียกว่าคนแต่จะยังเรียก เป็นมนุษย์ไม่ได้ ต่อเมื่อใดเราได้บำเพ็ญมนุษยธรรม คือ สุจริตธรรมสิบประการหรือว่าศีลห้าประการสมบูรณ์แล้วจึงจะเรียกว่ามนุษย์ได้ ท่านทั้งหลายลองสังเกตดูในวันที่เรา บรรพชาอุปสมบท ท่านอาจารย์ท่านได้ สอบถามอันตรายิกธรรมบทหนึ่งมีอยู่ว่ามนุษย์โสสิเจ้าเป็นมนุษย์หรือ ทำไมท่านยังถามคำเช่นนี้ทั้งทั้งที่เห็นกันอยู่ ท่านก็ถามเราว่าเราเป็นมนุษย์หรือถ้าเราตอบว่านัตถิพันเตข้าพเจ้าไม่ใช่มนุษย์ ท่านก็ไม่บวชให้ ที่ท่านถามนี้โบราณท่านได้กล่าวไว้ว่า มีพญานาคมีความเลื่อมใสในพระศาสนาและแปลงกายเป็นมนุษย์มาบวชในพระพุทธศาสนา วันหนึ่งจำวัดกลางวัน ขาดสติไม่ได้ระวังตัวเพศกลับเป็นพญานาคตามเดิมพระองค์ จึงตรัสสั่งให้สึก พญานาคก็ยอมสึก แต่ขอพรว่าผู้ใดมาบวชในพระศาสนาขอให้ใส่ชื่อว่านาค ที่จริงถ้าพูดตามหลักการและในพระไตรปิฎกแล้วไม่ใช่ ไม่ใช่เช่นนั้น ที่ท่านถามว่ามนุษย์โสสิเจ้าเป็นมนุษย์หรือเราจะตอบว่าอามะพันเตขอรับเจ้าข้าข้าพเจ้าเป็นมนุษย์ ก็ต่อเมื่อเราบำเพ็ญมนุษยธรรมหรือว่ามีมนุษยธรรมประจำจิตประจำใจเสียก่อน จึงจะตอบว่าอามะพันเตได้ เหตุนั้นก่อนจะบรรพชาอุปสมบทท่านจึงให้ มามอบตัว เป็นศิษย์วัดเสียก่อนได้เรียนคำขอบวชได้เรียนวิธีบวชท่านเรียกว่านาคตอนนี้ ท่านเรียกว่านาคครับแปลว่าผู้ประเสริฐหรือผู้มาสู่ทางอันประเสริฐ แต่ในขณะที่มาเป็นนาคนี้ท่านก็มีความต้องการที่จะให้เจ้านาคนั้นได้บำเพ็ญมนุษยธรรมให้สมบูรณ์ เมื่อใดเราบำเพ็ญมนุษยธรรมสมบูรณ์แล้วจึงจะ ได้รับการบรรพชาอุปสมบทได้ เหตุนั้นเวลาบรรพชาอุปสมบทนี้ส่วนมากหลวงพ่อเอาจริงเอาจัง ถ้าผู้ใดเวลาเข้าโบสถ์แล้วถูกกินเหล้าถูกกินอะไรมานี่หลวงพ่อไม่ให้บวชเลยแล้วก็ไม่บวชให้เลยไล่ออกจากโบสถ์ไป ไปสมาทานศีลใหม่เมื่อหมดกินแอลกอฮอล์แล้วก็สมาทานศีลใหม่ ไปประพฤติปฏิบัติไปใหม่เสียก่อนเห็นว่าพอสมควรแก่กาลเวลาแล้วจึงจะบวชให้ เหตุนั้นที่พวกเราทั้งหลายได้มานั่งรวมกันอยู่ในขณะนี้ มีร่างกาย สมบูรณ์ ด้วยอวัยวะทุกส่วน ไม่มีบรรพชาโทษ คือในพระวินัยท่านไม่ห้าม เราสามารถบวชในพระพุทธศาสนาทั้งจิตใจก็สมบูรณ์ อันนี้ก็นับว่าเราได้พบของหายากประการที่หนึ่ง ประการที่สองพุทธภาโวจะทุลโภ การที่ ได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วจะได้พบพระพุทธศาสนานั้นก็ยากนักยากหนา เพราะเหตุไร เพราะเห็นว่าพระโพธิสัตว์เจ้าแต่ละพระองค์จะได้มาตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น จะต้องบำเพ็ญบารมีให้เต็มเปี่ยมเสียก่อนแล้ว จึงจะมาตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ ไม่ใช่ว่าอยู่เฉยๆจะมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าเลยทีเดียวเป็นไปไม่ได้ เหตุนั้นท่าน จึง แบ่ง ระยะการบำเพ็ญ พระบารมีของพระโพธิสัตว์เจ้าทั้งหลายไว้ดังนี้ คือถ้าพระโพธิสัตว์เจ้าองค์ใด เป็นประเภทปัญญาธิกะคือมีปัญญามาก มีปัญญามากกว่าศรัทธาและความเพียร จะต้องบำเพ็ญบารมีอยู่ถึง ยี่สิบอสงไขยกับแสนกัป คือหมายความว่า นึกอยู่ในใจว่าจะเป็นพระพุทธเจ้านานถึงจิตอสงไขย ออกปากปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้า นานถึงเก้าอสงไขย นับตั้งแต่วันได้รับรัฐพยากรณ์จากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาว่าผู้นี้ จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตการข้างหน้ามีพระนามว่าอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาจะต้องบำเพ็ญบารมีอยู่นานถึงสี่อสงไขยกับแสนกัป รวมทั้งหมดเป็นยี่สิบอสงไขยกับแสนกัปจึงจะได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เหมือนอย่างพระพุทธเจ้าของเรานี่ สองพระโพธิสัตว์เจ้าองค์ใดเป็นประเภทศรัทธาธิกะ คือมีศรัทธามากกว่าปัญญาและความเพียร จะต้องบำเพ็ญบารมีอยู่ถึงสี่สิบอสงไขย คือหมายความว่านึกอยู่ในใจ ว่า จะเป็นพระพุทธเจ้านานถึงสิบสี่อสงไขย ออกปากปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้านานถึงสิบแปดอสงไขย นับตั้งแต่ ได้รับรัฐพยากรณ์จากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ใดองค์หนึ่งว่าผู้นี้จะได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคตการข้างหน้า มีพระนามว่าอย่างนั้นอย่างนั้น นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาจะต้องบำเพ็ญบารมีอยู่นานถึงแปดอสงไขย รวมทั้งหมดเป็นสี่สิบอสงไขยจึงจะได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ สาม พระโพธิสัตว์เจ้าองค์ใด เป็นประเภทวิริยาธิกะคือยิ่งด้วยความเพียรมีความเพียรมากกว่าศรัทธาและปัญญา จะต้องบำเพ็ญบารมีอยู่นานถึงแปดสิบอสงไขยคือนึกอยู่ในใจว่าจะเป็นพระพุทธเจ้านานถึงยี่สิบแปดอสงไขย ออกปากปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้านานถึงสามสิบหกอสงไขย นับตั้งแต่ได้รับรัฐพยากรณ์จากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาว่าผู้นี้จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตกาลข้างหน้า นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาจะต้องบำเพ็ญบารมีอยู่นานถึงสิบหกอสงไขยรวมทั้งหมดเป็นแปดสิบอสงไขยจึงจะได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ และพระโพธิสัตว์เจ้าดังกล่าวมาแล้วนี้ท่านก็แยกเป็นสองประเภท คือประเภทอนิยตโพธิสัตว์แล้วก็ประเภทนิยตโพธิสัตว์ อนิยตโพธิสัตว์นี้ยังมีคติไม่แน่นอนคือยังไม่มีพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งพยากรณ์ ว่าจะได้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตการข้างหน้าอย่างโน้นอย่างนี้ นี่มีคติยังไม่แน่นอนสามารถเปลี่ยนคำอธิษฐานได้สามารถเปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจได้ แต่ถ้าประเภทนิยตโพธิสัตว์นั้นมีคติอย่างมั่นคงมีคติอย่างแน่นอน โดยที่ได้รับรัฐพยากรณ์จากสำนักขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วว่าจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในวันข้างหน้า พระโพธิสัตว์ประเภทนี้เปลี่ยนไม่ได้ เพราะอย่างไรเพราะว่าวาจาของพระพุทธเจ้านั้นเป็นพระวาจาสิทธิ์ ใคร จะมาเปลี่ยนคำพูดของพระพุทธเจ้านั้นเปลี่ยนไม่ได้ เมื่อพระองค์ทรงตรัสไว้อย่างไรแล้วก็เป็นอย่างนั้นถ้าพระองค์ทรงตรัสว่าผู้นี้จะได้เป็นพระพุทธเจ้าในวันข้างหน้าผู้นี้จะได้ บรรลุเป็นพระอรหันต์ในวันข้างหน้าตัวอย่างพระองค์ทรงพยากรณ์พระอานนท์นี่ว่าพระอานนท์จะได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ในวันทำปฐมสังคายนา พระอานนท์ทำความเพียรตลอดคืนยังรุ่งก็นึกว่าพระองค์ทรงพยากรณ์ผิด อ่อนจิตอ่อนใจทำความเพียรตลอดคืนยังรุ่ง เมื่ออ่อนจิตอ่อนใจแล้วก็เอนหลังลงเพื่อจะพักผ่อนหลับนอน ในขณะที่เอนหลังลงไปนั้นล่ะศีรษะยังไม่จดพื้น ยังไม่ได้จดหมอนเลยก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ อันนี้ เป็นอันยืนยันได้ว่าพระวาจาของพระองค์นั้นเป็นพระวาจาสิทธิ์พระองค์ทรงตรัสอย่างไรก็เป็นอย่างนั้น เช่นพระองค์ทรงตรัสว่าพระเจ้าสุปปพุทธะที่ตันทางโคจรบิณฑบาตของพระพุทธเจ้าจะถูกพระธรณีสูบ ในปราสาทเจ็ดชั้นชั้นล่าง นับตั้งแต่วันนี้เป็นเจ็ดวันจะถูกพระธรณีสูบ เมื่อถึงวันที่พระองค์ทรงกำหนดไว้แม้ว่าพระเจ้าสุปปพุทธะจะทำพิธีป้องกันอย่างไรอย่างไรก็ไม่ฟัง ต้องถูกธรณีสูบจนได้ นี่แหละท่านทั้งหลายพระโพธิสัตว์ประเภทนิยตโพธิสัตว์นี้แก้ไขไม่ได้เปลี่ยนแปลงไม่ได้ ต้องในบำเพ็ญบารมีไปจนครบสมบูรณ์แล้วก็เลยตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่วันนี้พวกเราทั้งหลายมานั่งรวมกันอยู่ในสถานที่นี้ เราทั้งหลายแม้ว่าจะไม่ได้พบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ว่าเราได้พบพระธรรมวินัยอันเป็นคำสั่งสอนของพระองค์ท่านก็เท่ากับว่าเราได้พบ พระพุทธเจ้า เพราะเหตุไรเพราะเหตุว่าก่อนจะปรินิพพานเพียงเล็กน้อยพระองค์ทรงตรัสไว้ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อใดเราตถาคตปรินิพพานไปแล้วพระธรรมก็ดีพระวินัยก็ดีที่เราตถาคตได้ตรัสไว้แล้วได้แสดงไว้แล้วนั่นแหละจะเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลาย คือพระองค์ไม่ได้ทรงแต่งตั้งให้ผู้ใดผู้หนึ่งทำหน้าที่แทนพระองค์ คือแต่พระองค์ทรงเอาพระธรรมวินัยที่พระองค์ทรงประกาศแล้วตรัสไว้แล้ว นั่นแหละเป็นศาสดาแทนพระองค์สืบสืบมาจนตราบเท่าถึงทุกวันนี้